พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยเรามาพร้อมใจเบิกบานร่วมสายโล
ใบไม้ และวัชพืช เราจะนำไปทำปุ๋ยหมัก เพื่อบำรุงต้นไม้ภายในโรงเรียน และจัดจำหน่าย มูลไก่และก้อนเชื้อเห็ด เราจะนำไปบำรุงต้นไม้ภายในโรงเรียน ขยะรีไซเคิล กระดาษ พลาสติก โลหะ เราจะเปิดรับบริจาคกล่องกระดาษเครื่องดื่ม ยู เอช ที มอบให้โครงการกล่อง ยู เอช ที รีไซเคิลได้ ร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ ห้า จัดทำอักษรเบรลช่วยผู้มีปัญหาทางสายตา อลูมิเนียมเพื่อขาเทียม หลอดพลาสติกทำที่นอน บริจาคให้ผู้ป่วยติดเตียง ตะกร้าสานจากตอกไม้ไผ่ ซองกาแฟนำมาถักเป็นกระเป๋า โรงเรียนปลอดขยะรับซื้อขวดพลาสติกและวัสดุอื่น ๆ ที่ขายได้จากนักเรียนคณะกีฬาสี และนักเรียนทั่วไป และรับซื้อกระดาษจากครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ขยะทั่วไปพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้ เราจะส่งต่อให้เทศบาลมารับไปกำจัด ขยะอันตราย หลอดไฟ เศษแก้ว แบตเตอรี่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสารเคมี เราจะเปิดรวบรวมเป็นจุดรับขยะอันตราย และส่งต่อให้เทศบาลมารับไปกำจัดค่ะ
คณะคุณครูนะคะแล้วก็ลูกๆบางปะม้านะคะครึ่งหนึ่งนะคะของโรงเรียนเราในวันนี้นะคะก็โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ดีและเป็นนโยบายนะคะของสพทเรานะคะซึ่งส่งตรงมาที่โรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะให้ดำเนินการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเราก็ได้จุดประกายแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง และ หกสิบสาม นี้นะคะจะให้เกิดเป็นรูปธรรม ฝากพวกเราว่า ขยะเป็นสิ่งที่ทุกคนรังเกียจแต่ถ้าเราบริหารจัดการขยะ ให้มีแนวปฏิบัติเช่น บางอย่างขายได้เป็นเงิน บางอย่างเอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากพวกเราว่าให้พิจารณาเวลาเรา กินดื่มหรือ นะคะรับประทานอาหาร อะไรก็แล้วแต่ที่ขายได้เช่นขวดให้เอาไปไปใส่ไว้ในตะแกรงซึ่งพยายาม กระจายตะแกรงไว้ตามจุดต่างๆตรงนั้นก็จะเป็นเงินนะคะซึ่งโรงเรียนของเรามีธนาคารขยะนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราว่าในเรื่องขยะนั้นเช้าเรามาโรงเรียนจะเห็นว่าบางประมาของเรา ไม่มีขยะ เนื่องจากเรามีนักการภารโรงที่เก็บและดูแลและจากนี้ไปนะคะคณะกรรมการ สภานักเรียนจะเป็นจุดประกายหนึ่งที่จะร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องนี้นะฝากพวกเราไม่มักง่ายนะคะ ไม่ทิ้งขยะนะ โดยไม่เป็นที่นะคะผอเคยบอกแล้วว่า ขยะนะคะถ้าไม่ได้มีประโยชน์ก็ให้ทิ้งไปที่ถังขยะ การรับประทานอาหาร ให้ทานที่โรงอาหารนะคะ เพราะนั้นโรงเรียนเราก็จะสะอาดไม่ต้องมีภาระงาน ที่จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันอีกนะคะก็ฝากพวกเราว่าโครงการนี้ได้จุดประกายขึ้นแล้วนะคะแล้วก็โดยท่านรองนะคะและคณะคุณครูทุกๆท่านร่วมด้วยช่วยกันพวกเราก็ต้อง ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกันนะคะ
พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยเรามาพร้อมใจเบิกบานร่วมสายลม